สวัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมา ให้ให้ให้ดูว่า ไอ้ไผ่บงหวานนะครับ เกี่ยวกับไผ่บงหวานนะครับ วันนี้ ก็คือ ถึงถึงต้นแม่เขาลำจะเล็กใช่ไหมครับนะครับ มันจะเป็นนะครับว่าเห็นว่าลำเล็กๆนะแต่แต่เวลาลูกเขาออกมานะครับ มันมันมันไม่ได้เกี่ยวที่ลำเล็กหรือลำใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็คือลูกเขาก็สามารถนอใหญ่ได้ นี่ครับ เพราะว่าตรงเนี้ย นอนอเขาจะใหญ่กว่าเดี๋ยวผมจะสับสับออกมาให้เบิ้งเลย ก็นะครับตอนแรก ผมไม่ได้ตั้งใจจะทายหรอกครับ แต่พอดีเห็นว่ามันนอใหญ่กว่า เห็นว่าหน่อใหญ่กว่าลำลำแม่เขา ผมก็เลยอยากอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมันไม่เกี่ยวครับ มันไม่เกี่ยวว่า มันอยู่ที่สายพันธุ์มากกว่า มีเบอร์ สองเบอร์สามเบอร์เก้าเงี้ยครับ นี่เห็นปะแต่แต่ลูกเขาจะใหญ่ ของผมเป็นไผ่เบอร์หวานเอ้ยเบอร์สามนะครับไผ่บงหวานเบอร์สาม เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวผมขอสับจะสับได้ป่ะมือเดียว เดี๋ยวนะครับ เอา เดี๋ยวมันต้องใช้กำลังครับที่จริงผมต้องสับสองมือเนาะ โอ้ยไม่ได้ เสียมหนักครับเมื่อนี้ผมเอาเสียมตัดมาผมลืม อ่าโอเค ลูกสับสูงไปหน่อยบนเนี้ย เวลาเราสับนะครับเราต้องมีเทคนิคพร้อมด้วยครับ ให้เบิ่งเทคนิคพร้อมเลยคือถ้าหน่อเขาออกมาฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมาสับฝั่ง ฝั่งฝั่งตรงเนี้ยครับฝั่งตรงเนี้ย เนี่ยครับสับตรงเนี้ยสวน เห็นไหมสวนเข้าไป คือเราต้องสับสวนเข้าไปครับอย่าไปจะไม่ใช่ว่าเราจะไปสับฝั่งไหนก็ได้นะสับฝั่งไหนมันก็ได้ครับแต่ หน่อเขาออกมามันจะ ผมจะบอกยังไงเนาะมันต้องวาดรูปให้เบิ่งนะครับเนาะ เนี่ยแบบ นี่ นี่เดี๋ยวเมื่อหน้าผมจะมาบอกวิธีว่าสับเป็นอย่างต้องมีวิธีสับ เห็นไหมครับอันนี้คือ อันนี้คือแม่เขา นี่คือลำแม่เขานะครับอันนี้ลูกเขาออกมาเห็นไหมครับ โตกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยนะ นี่ใหญ่เบ้อเร่อเฮ้อเลยครับ นี่คือผมเทียบให้เบิ่ง ก็คืออยากให้ดูครับว่า เบอร์ไผ่ ให้เบิ่งสาสาครับ เวลาเขาไปล้างเขากระโปกตีนน้อยเพิ่นตีนใน ให้ลูกค้าครับตีนตรง ที่เราสับมามันจะได้สะอาดสะอาด มันจะได้น่ารับประทาน อันนี้ผมจะล้างมาให้เบิ่งแบบว่าขาวๆซื่อๆเห็นไหม ง่ายกว่ากันด้วยเนี่ยครับ <laughs> นี่ครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนี่แหละครับจะให้เปรียบเทียบเบิ่งว่าต่อให้แม่เขาลำเล็กแต่ลูกเขาก็โตได้นะ มันไม่ได้เกี่ยวกันมัน มันโมเมนต์ว่าเวลาที่ผมให้ดูอย่างนี้เพราะว่าเวลาเราไปเรียกไปเลือกไปเรียก ไอ ไปเลือกลำครับไปเลือกไอ้ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์มาปลูกบางคนก็จะได้นอใหญ่จะได้ลำต้นใหญ่ใช่ไหม บางคนก็จะได้ต้นเล็กอย่างเงี้ยครับอันนี้คือต้นเล็กแต่เวลาเขาออกลูกมาเขาก็จะออกลูกเนี่ยโอ้อันนี้ก็ออกละ เขาก็จะออกโตๆเหมือนกันนะครับบอกเกี่ยวที่ลำเลยต่อให้เราได้ลำต่อให้ถึงเราจะได้ลำเล็กไปลูกเขาออกมาเขาก็จะ ไอ้โตแบบนี้อยู่ดีครับ นี่ นะครับ ต่อให้ลำเขาเล็กๆเห็นไหมครับลำเขาเล็กๆเห็นไหม ลำเล็กๆลำเล็กๆอย่างเงี้ยครับแต่ลูกออกมามันก็โตเหมือนกัน ผมโมมีมือจับขาจับพร้อมครับเนี่ย ต่อให้ลูกเขามันเล็กนะครับไอ้ลูกไอ้แม่เขามันเล็กแต่ลูกเขาก็ใหญ่ นะนี่คือเวลาเขาเรียกต้นพันธุ์นะครับนี่ผมอันนี้ผมผมทำไว้ เอาต้นพันธุ์นะก็คืออย่างบ่ได้เอาออก ผมเลือกไว้แล้ว ก็คือหลังจากนี้ก็ขุดออกไปเป็นซ้ำ เฮ็ดอย่างนี้ก็ง่ายดีครับ อัตราการรอดก็ ครึ่งหนึ่ง <laughs> ผมจะบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องบอกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์รอดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ครึ่งต่อครึ่ง นี่ทดลองครับ ไอ้มันจะได้ประสบการณ์ถ้าเราไม่ลองทำเองกับมือเรานะครับมันจะไม่มีประสบการณ์อันนี้คือผมปลูก ต้นไหนถ้าผมตัดอย่างนี้แล้วมันตัดไว้แล้วมันไม่ออกมาผมก็ไม่เอาไปปลูกนะ คือมันเก แต่ถ้าต้นไหนมีมีกิ่งมีอย่างเงี้ยมีแตกปิจี้ออกมาอย่างเงี้ยเราก็จะขุดไปปลูกแบบ เราจะเลือกเลยครับนี่เป็นเทคนิคของผม สวนอื่นผมไม่รู้นะ กาจะให้ดูยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูต้นต้นที่ผมเรียกไว้แล้วมันมันไม่เกิดแสดงว่ามันแก่ครับนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมลำเนี้ยใหญ่ก็จริงแต่เป็นเป็นต้นเก่าเนี่ยต่อให้เราถ้าเนี่ยแบบแบบเนี้ยผมจะไม่ขุดเลยผมจะสับทิ้งนะครับ ถ้าต้นไหนเนี่ยเห็นไหมฮะต้นไหนแตกตาเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ยผมจะขุดออกไปซ้ำนี่เทคนิคของผมเลยเด้ผมให้ทุกอย่างเลยนะคนที่เข้ามาดูคลิปผมเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยได้เทคนิคในการเรียกต้นพันธุ์นะต้นพันธุ์อ่ะบางทีมันก็จำเป็นอยู่นะถ้าอยากได้ต้นใหญ่ๆลำใหญ่ๆมันก็สวยดีครับแต่ลูกออกมามันก็เท่ากันอยู่ดีครับ <laughs> ถึงเราจะได้หน่อเล็กๆไปอย่างเงี้ยครับหน่อเล็กๆต้นเล็กๆอย่างเงี้ยลำเล็กๆไปอย่างเงี้ยลำเล็กๆไปปลูกเวลาออกมาก็ออกหน่อใหญ่ๆเหมือนกันนะ อันนี้คือผมบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนนะไม่ได้มาตัวไม่อย่างได้ครับผมไม่ได้ผลประโยชน์จากท่านที่เข้ามาชมอยู่แล้วแค่ผมจะนำเสนอว่าเออประสบการณ์ที่ผมทำไผ่มาเนี่ย มันเป็นยังไงกะ คลิปนี้ก็สั้นๆครับพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะเก็บหน่อไม้บานเพิ่งจะมาเริ่มครับอ่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อกดอะไรก็ได้ที่ให้กำลังใจผมนะครับเพราะผมเป็นมือใหม่ในการทำสวนและทำคลิปวิดีโอด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม